น้องเกดนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ดินดี ไฟฟ้าประปา อยู่ในแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวน มาทำโคกหนองนาก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องเกดนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะ เนื้อที่ของเราอยู่ที่หนึ่งไร่เต็มเลยนะคะ เนื้อที่ของเราก็ต่ำกว่าระดับถนนก็แค่ ยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ มีหน้ากว้างที่ติดกับถนนสาธารณะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เมตรเลยนะคะ มีความลึกความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ หกสิบ เมตรเลยค่ะ ตอนนี้ที่ดินของเราก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็คือมีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆเอาวัวมาเลี้ยงในพื้นที่ของเราอะค่ะ พื้นที่ตรงนี้ดินดี ไฟฟ้าประปา อยู่ในแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ มีพร้อมหมดแล้วค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่เหมาะสำหรับที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวน มาทำโคกหนองนาก็ได้นะคะ หรือจะมาปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้ หรือจะมาขุดสระ ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลา ก็ได้เช่นกันค่ะ ที่ของเราก็อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อม เพื่อนบ้านพร้อม เนื้อที่ของเราทั้งหมดก็มีอยู่ที่หนึ่งไร่เต็มนะคะ ขายในราคาไม่แพงค่ะ ขายยกแปลงที่ สามแสน บาท อยู่ในบ้านโนนหญ้าคาหมู่ที่ เจ็ด ตำบลขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมานะคะ หากใครที่กำลังมองหาที่ดิน ราคาไม่แพง ขายในราคายกแปลง ในราคา สามแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากถนนลาดยางเส้น สองหนึ่งห้าศูนย์ มาเพียง สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจาก ตัวอำเภอขามสะแกแสงมาก็แค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ส่วนจังหวัดนครราชสีมาห่างจากแปลงที่ดินของเราก็แค่ สี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หากใครเดินทางมาจากกรุงเทพ มาแปลงที่ดินของเราก็อยู่ห่างแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ส่วนวัดโรงเรียนก็ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปแค่ ห้าถึงหกร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ระดับน้ำทะเล อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมตรค่ะ ไม่มีประวัติน้ำท่วม เป็นที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่ง หากใครกำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆ ที่อยู่ในเขตพื้นที่หมู่บ้าน ก็เข้ามาชมแปลงนี้ได้เลยนะคะ หากใครสนใจก็แวะเข้ามาดูแปลงที่ดินตามพิกัดที่เราได้บอกไว้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาสอบถามที่ ไลน์ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า ศูนย์แปดหนึ่ง สี่หนึ่งสามสาม หนึ่งหกสี่ ก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอบคุณค่ะ